พุทธกาลทำบุญมากในชาติก่อน เช่น ถวายอาหารและที่อยู่อาศัยแก่พระสงฆ์ทำให้ชาติปัจจุบันเกิดมาร่ำรวยและมีโอกาสทำบุญใหญ่ เช่น สร้างวัดบุพาราม กรรมชั่วให้ผลชั่ว ถ้าคุณเคยโกงเงินคนอื่นด้วยเจตนาไม่ดี วิบากที่อาจเกิดขึ้นคือ การสูญเสียทรัพย์สิน ถูกโกงคืน หรือต้องเผชิญกับความยากลำบากทางการเงิน ตัวอย่างในพุทธประวัติ นายนิครนในสมัยพุทธกาลเคยฆ่าคนและทำบาปหนัก ทำให้ชาติต่อมาเกิดมามีชีวิตทุกข์ยากและต้องรับโทษหนัก มุมมองสมัยใหม่ต่อวิบากกรรม ในยุคปัจจุบัน บางคนอาจมองว่าวิบากกรรมเป็นแนวคิดที่ล้าสมัย หรือเป็นแค่ความเชื่อ แต่ในมุมของพุทธศาสนา วิบากกรรมเป็นเหมือนกฎธรรมชาติที่อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเหตุและผลในชีวิต เช่นเดียวกับกฎฟิสิกส์ที่ว่าทุกการกระทำมีปฏิกิริยาตอบสนอง การทำความดีหรือความชั่วจะส่งผลต่อตัวเราในทางใดทางหนึ่ง ในชีวิตประจำวันเราอาจเห็นตัวอย่างง่ายๆ เช่น คนที่โกหกบ่อยๆ อาจสูญเสียความน่าเชื่อถือ วิบากจากวจีกรรม คนที่ช่วยเหลือผู้อื่นมักได้รับความรักและการสนับสนุนคืน วิบากจากกุศลกรรม ความเครียดจากโกรธหรือจองเวรอาจส่งผลต่อสุขภาพกายและใจ วิบากจากมโนกรรม สรุปและข้อคิด วิบากกรรมในพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องของการลงโทษหรือรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นกฎแห่งเหตุและผลที่เป็นธรรมชาติของชีวิต ทุกคนมีวิบากกรรมที่แตกต่างกัน เพราะกรรมที่แต่ละคนทำมานั้นไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือการยอมรับวิบากที่เกิดขึ้น และหมั่นสร้างกรรมดีเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น และเข้าใกล้การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ถ้าจะฝากข้อคิดสักนิด ก็อยากให้ลองพิจารณาว่า ทุกการกระทำในวันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่เราหยอดลงไปในอนาคต ลองเลือกปลูกเมล็ดที่ดี เช่น การให้อภัย การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการฝึกจิตให้สงบ แล้ววิบากดีๆ จะตามมาแน่นอน